สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ประกาศด่วน พื้นที่สีแดงเข้ม หก จังหวัด ด่วน ราชกิจจา ประกาศพื้นที่สีแดงเข้ม หก จังหวัด วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หกสี่ ราชกิจจาเผยแพร่ ข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สามสิบแปด โดยที่รัฐบาลได้ดำเนินนโยบายการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวตามที่นายกรัฐมนตรีได้ประกาศเจตนารมณ์และแนวทางไว้ด้วยความรอบคอบและระมัดระวังเพื่อมุ่งฟื้นฟูความเป็นอยู่ของประชาชนให้ใกล้เคียงกับภาวะปกติ การกระตุ้นเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการบริหารจัดการด้านสาธารณสุขอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลจึงคงเน้นย้ำการปฏิบัติตามแผนงานดังกล่าว เพื่อเป็นการยืนยันถึงความพร้อมและบูรณาการ ประสานความร่วมมือของพนักงานเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชน และภาคส่วนอื่นๆของสังคม อันหนึ่ง พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดรวมทั้งสิ้น หก จังหวัด หนึ่ง จังหวัดตาก สอง จังหวัดนครศรีธรรมราช สาม จังหวัดนราธิวาส สี่ จังหวัดปัตตานี ห้า จังหวัดยะลา หก จังหวัดสงขลา ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ